เราก็ได้ต้นพันธุ์ผักกันจองมาครับ จากการอุปถัมภ์ของพี่สันติครับเนาะ เขาก็สีดำเมดแปลงนี้เลยครับเนาะ การปักดำ ดำลงไปเลยเนาะ บ่ต้องไถเนาะพี่น้อง น้ำเพียบเลย เราก็ที่ทำการปักดำไปเลยเนาะดำห่างๆเดี๋ยวเพื่อก็สิออกขยายแพร่พันธุ์เองเนาะ นี่ครับ ต้นพันธุ์ผักกันจองเนาะ มีรากมีหมากมี ต้นครบครับเนาะ เดี๋ยวจะทำการปักดำเนาะ นี่ครับ ง่ายๆครับ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ บ่ต้องเฮ็ดแบบยากนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทำการปักดำเนาะ ครับตอนนี้เราก็ปักดำเรียบร้อยแล้วครับ สามสิบต้นแรกเนาะ เดี๋ยวเรา เอาไม้อยู่ครับ ให้ทั่วให้เดี๋ยวเนาะ แต่สิได้จากต้นแต่เฮ็ดมันทั่วแปลงเลยเนาะ เดี๋ยวปลูกห้างไว้ครับเดี๋ยวเพื่อนขยายของเพื่อนเอง เอาเกี่ยวเข้าเรียบร้อยเลยเนาะ วันนี้มีนัดกับพี่สันติครับ นัดอย่างกันเนาะตามไปเบิ่งเลยครับ มีนัดกับพี่สันติวันนี้ คือเพื่อนนัดมาเอา ต้นผักก้านจองเนาะครับเนาะ เพื่อนใจดี ให้พัก ให้ต้นพันธุ์ผักกันจองเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเนาะ ต้นพันธุ์ผักกระจอก นี่ตัวจริงเสียงจริงพี่สันติกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวอยู่โคกหนองนาเพื่อน นี่แหละ มีนัดพี่สันติพี่สันตินัดมาเอาต้นพันธุ์ผักกันจอง เบิ่งสม โคกหนองนาเพื่อน โอ้ป่าป้าดโห สุดยอดเลย พูดนะ ป่า ผู้กบหุ่งกระไดผู้ จุดสิฮัก พี่น้องเอ้ย อึดอยู่อุดกินผู้ ผู้ทางพุ้นกระได ป้าดโคกหนองนาพี่สันติเนี่ยได้การเลย ผู้น่ะ กบหุ่งกบกล้วย โอ้เศรษฐกิจพอเพียงหรือเนาะพี่สันติเนี่ย โอ้มาคัน เนี่ย พักกันจองเขา อืม สุดยอด ตอนนี้ไปส่องพี่สติเกี่ยวข้าวก่อน พูดอ่ะ โอ้ เข้าทรมานแอวตัวนี้ <laughs> เข้าทรมานแอวไปนี่ มันงามโพด <laughs> ทรมานแอวผู้เกี่ยวบ้านเนี่ย <laughs> ตัวนั้นมะเขือพวง ต้นละมุด ปูนบ่อป่าเพิ่น เบิ่งพี่น้อง โอ้สุดยอด พูดอ่ะ ไก่ก็มี อืม พูดอ่ะ กุ้งมะม่วงข่า เผาเตี้ย กุ้งมักเดือ ยอดเนี่ย นี่ก็คือโคกหนองนาพี่สันติ เมืองพี่น้อง มะฮุ่ง ก็ปิ้งแอวเลย สุดยอด มีลอบกุ้ง หมักนาวครับ โอ้ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องหมักนาวก็ได้ พาไปเบิ่งหมักบวบบัด ปูหมักบวบมีตั้งแต่ดินอยู่พี่น้อง ปูน่ะ อือ ปู หมักบวบ ให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาครับ ที่กระบอกกว้างเลยเนาะ ที่ประมาณไร่กว่าพี่น้อง แต่มีครบหมดสุแนว ไป บัดนี้เราจะไปเอา ต้นพันธุ์ผักกระจองเนาะ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เพิ่นกำลังยักเวียกเพิ่นเนาะ พูดนะพี่น้องก็มากล้วยก็ได้ <laughs> เพียงเอิก พูดนะ สุดยอด โคกดองหน้าพี่สันติเนี่ย เบิ่งครับ หมักบวบ โอ้สุดยอดหน่วยกับความใหญ่ น้องเลย มะเขือก็มี โอ้พี่น้อง ป้าดโอ้ ป้าลูกนี่นะ บวบ สุดยอด ตอนนี้ก็ พาสมสวน เดี๋ยวประทับใจยวงหนึ่งครับพี่น้อง เบิ้งครับ ดับหัวเข้า หัวเข้า กับต้นมะฮุ่ง <laughs> ต้นมะกอ โอ้สุดยอด <laughs> พูดนะ คักเลย สุดยอดเลย ตอนนี้เรามาเห็นกบสีดาพี่น้อง ป๋าหน่วยใหญ่ โอ้เป็น กาต้นมะกอไว้ เดี๋ยวเราย่างมาอีกมุมหนึ่งครับ เผาเตี้ย ไล่หาต้นพันธุ์ผักกันจอง ป้าดูพี่น้อง มาต้นใหญ่แท้ สุดยอด คุณน่ะ นี่ครับ ผักกันจอง นี่เลยครับผักกันจองของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ original ครับ นี่ครับของแท้เลย ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ เราสิรื้อถอนเนาะเราสิถอนเอา ต้นพันธุ์ผักกันจองเนาะพี่น้อง นี่ครับ เพื่อไปปลูกอยู่ หน้าโคกของเราอยู่ หน้าปังโอ้ยหน้าโคกครับเนาะ ที่เรา กำลัง เสียไปนี่แหละเดี๋ยว เราก็เห็นเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เห็นเร็วๆนี้แหละครับ สุดยอดเลย ตอนนี้เราก็ลักถ่ายเอาพี่สันติเกี่ยวเข้า
กลางเว้นเฮ็ดบ่ได้ฮ้อนพิลึก
เฮากับลกอัน ลกถอน ต้นผักกระจองเพิ่นก็เกี่ยวเข้าพู้นนะ ทั้งเกี่ยวผู้เดียวทั้งจมได้ นี่ไม่ผู้ใดสนใจติดต่อเด้อ
จมว่าได้จมว่าเข้าบ่อนั้นบ่
จมว่าบ่มีผู้ซอยเพิ่นว่า อย่าหาแม่บ้านมาซอยอยู่ อืม
เจ้าขายนะเลยบ่
<laughs> เพิ่นอยากไม่ผู้ใดสนใจเด้อโอ้ยดูมันกะเดียกะดออะไร
เจ้าขายนะ
ลูกพี่ลูกพี่ค่อย
บ่แม่นเป็ดน้อยเป็นเจ้าขาย บ้าตะโบ
<laughs> ผู้ใดสิสนใจก็ติดต่อมาเด้อ พี่สันตินี่ให้กนาหน้าก็กว้าง เงื่อนก็หลังบักใหญ่ ดูทั้งดุทั้งมั่นทั้งขยันครบเบิ้ง
นี่ก็ร้ายแล้ววะ
คือ คือตามคลิปแหละพี่น้อง
บ่ครับ
โคกหนองนาเพื่อนมีสุเนวรถ
นี่ก็ร้ายแล้ววะ
มันก็มีคู่คนแล้วนะ นี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนผู้เพื่อนเพื่อนผู้ให้อัน ต้น ต้นพันธุ์ผักกระจองครับเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ
ของแท้
เออ
จอของแท้
เพื่อนใจใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพื่อนให้ต้นพันธุ์ของ แกเฮาเขาก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
แค่พันเลย
แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถ้าติดตามเบิ่งครับเวลาไปดำเด้อ พี่น้อง ยังบ่หมดครับ นี่ได้แล้วกองหนึงจักประมาณจักต้นบ่ได้นับครับอันนี้ ยังเหลืออยู่เพิ่นบอกให้ เอาออกหมดเพิ่นเว้าฮะ เพราะว่าเพิ่นบ่ห่วง บ่ห่วงเพราะหยังเบิ่งพี่น้องเม็ดตกหมดแล้ว <laughs> เม็ดตกเต็มดินเพิ่นเนาะอัน เอาต้นเอาต้นเท่าไป เดี๋ยวเขาสิเอาต้นไม้เพิ่นเว้าฮะ <laughs> เพิ่นสิสูบน้ำใส่ <laughs> เดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับ มาดำผักกระจองพี่น้อง ดำผักกระจองครับ เอาเสียสละแปลงหน้าแปลงนี้เนาะ เพื่อผักกระจอง นี่ครับง่ายๆครับ เห็ดเบ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง <laughs> ดินจากล่มแน่จังหน่อยครับ ที่เขาเอาต้นพันธุ์มาดับเนาะ มันสิเห็นมันสิเห็นผลเร็วกว่านะพี่น้อง ถ้าเราใส่เม็ด ใส่เม็ดก็ได้อยู่ครับ ใช้เวลาสักหน่อยเนาะ เอาแบบง่ายๆเนาะ ตอนนี้เราก็ทำการปักดำ ต้นผักกระจอง ยังบ่เสร็จเนาะ เหลือ เหลือประมาณครึ่งแปลงนาเนาะ ตามพี่น้องได้เห็นละ เหลืออีกบ่กี่ต้นหรอกเหลืออีกประมาณ ห้าสิบกว่าต้นเนาะ น่าสิพอ พี่น้อง เราทดลองเบิ่งครับ มันจะเป็นจังไดเนาะ มี ผู้แนะนำมาให้ปลูกก็เลยปลูก ปลูกเบิ่งแล้วก็ มีต้นต้นพันธุ์เนาะครับเนาะ ต้นพันธุ์กับบ่ได้ใช้เงิน มีพี่สันติเอาให้เนาะ พี่สันติใจดีเพิ่นโละออกจากนาเพิ่นเพราะว่า เพิ่นเพิ่นบ่มักทางนี้เนาะ เราก็เลย มาปลูกลงที่นาเราเราเสียสละเลย หนึ่งแปลงนา ถ้าบ่มักอีกอ่ะเราก็ รถปั้นทิ่มเลยก็ได้เป็นปุ๋ย <laughs> เนาะ เดี๋ยวติดตามชมครับ ว่าเราดำยังบ่แล้ว เดี๋ยวเราสิไปเอา กาพันธุ์มาอีกเนาะ นี่ก็บ่แม่นหญ้าเด้อครับเด้อ <laughs> ต้นพันธุ์ผักกระจองครับ เหลืออุ้มสุดท้ายแล้ว อุ้มสุดท้ายแล้ว สุดยอดเลยครับ นักเติบครับเดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ย เพื่อเฮาสิไปที่ ที่เฮาสิปักดำเนาะ พบกันเลยครับ พบกันอยู่ที่ปักดำเลยเนาะ ครับพี่น้อง โอ้ ได้ขี้ดิน ระยะทางพี่น้อง ที่เบก ต้น พันธุ์ผักกระจองมาเนาะ โอ้ครับ ย่างโคตรเคี้ยวตามข้างหน้าบ้านนี้เนาะ แล้วก็ประมาณ เกือบสามร้อยเมตรเนาะพี่น้อง โอ้ สุดยอด <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นไป เฮาสิเอาใส่เฮาใส่รถแล้วเนาะเฮาสิเอาขึ้นไป แปลงที่เฮาสิ ปักดำเนาะไปทิ่มไว้หั่นเนาะ มื้อนี้ค่ำนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวมื้อใหม่เฮาต้องสิ ไปปักดำโอ้เมื่อยหอบพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับถือเป็นการออกกำลังกายนะพี่น้อง เหงื่อออกเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปักดำครับ ครับนี่ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปักดำ ต้นพันธุ์ผักกระจองเนาะ ห้างแน่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวกัน ไปของเพื่อนเองโดยธรรมชาติเลยเนาะ เสร็จสักที <laughs> เปลงหน้าเปลงหนึ่งครับ เสียสละ ปลูกผักกระจองเลยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเฮาสิ มาเบิ่งผล จักเดือนเดือนหนึ่งเนาะมันสิมี มันสิเปลี่ยนแปลงจังไดเนาะ ในระหว่างที่รอคลิปนี้ก็ อาจสิเป็น หน้าปัง หรือสิเข้าสวนเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นลูกโซ่อยู่นี่แหละเนาะ <laughs> เพราะว่าเรา เกษตรกรชาวบ้านธรรมดานี่ครับเนาะ โคกหนองนาเรากำลัง เดินสายไฟครับ น้ำกระเจาะเรียบร้อย เนาะพี่น้อง กำลังเดินสายไฟ สายไฟมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นสายไฟแล้วพี่น้อง